ว้าแย่มากเลยค่ะ เมื่อคนที่อยู่ใกล้ตัวเราติดโควิดนะคะ อ่า หลายๆคนบอกว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ เจอจากประสบการณ์ของ Jeyupin เองนะคะ ตอนนี้สดๆร้อนๆนะคะ ผ่านมาได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็คือ Jeyupin ทำงานที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่งที่ต่างประเทศนะคะ ในยุโรปนะคะ ตอนนี้ที่ยุโรปล็อกดาวน์กัน ทุกเกือบทุกประเทศเลยนะคะ โควิดกำลังรอบสองกำลังมาแรงมากนะคะ รอบแรกไม่มีค่ะ บ้านพักคนชราที่ Jeyupin ทำงานนะ ไม่มีปัญหา เพราะว่า ควบคุมเก่งมากค่ะ พอรอบที่สองนะคะ อยู่ดีๆนะคะ เป็นแค่ตึกชั่วคราวนะคะ เพราะว่าเขาจะสร้างตึกใหม่นะคะ ก็เลยขนย้าย ผู้คนนะคะ มาอยู่ตึกชั่วคราวนะคะ ซึ่งบรรจุคนได้ประมาณห้าสิบกว่านะคะ ก็คือสูงสุดประมาณห้าสิบสี่คนนะคะ คือนับแล้ว ทีนี้ก็มีแค่สองชั้นนะคะ ทีนี้มีอยู่ว่าเดือนที่แล้วนะคะ เดือนพฤศจิกายน ชั้นที่สองนะคะ มีการเกิดติดโควิดขึ้นมานะคะ หลังจากที่ ล็อกดาวน์ผ่านไปนะคะ เพราะว่าเปิดพอเปิดนะคะ ญาติก็พากันมาเยี่ยมนะคะ ไปเดินเล่นอะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่เฉยๆติดมานะคะ ไม่รู้ว่าติดจากญาติหรือว่าติดจากพนักงานนะคะ อันนี้เราไม่รู้นะคะ พอเริ่มจากคนที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีคนที่สอง คนที่สามมานะคะ อันนี้ก็คือผ่านไปนะคะ ก็คือสุดท้ายในเดือนนั้นนะคะ ผ่านไปนะคะ ก็คือมีผู้เสียผู้สูงอายุเสียชีวิตแค่ สามรายนะคะ เสร็จแล้วก็มีการเปิดใหม่นะคะ ก็คือ ไม่มีการล็อกดาวน์นะคะ พอเปิดผ่านมาไปได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ พวกเรานะคะที่อยู่ชั้นล่างนะคะ คิดว่าตัวเองก็ปลอดภัยนะคะ ก็โอเค ทุกคนไปมาหาสู่กัน ไปมาสะดวกสบายนะคะ อย่างเพื่อนร่วมงานก็เดินไปหากันจากชั้นบนมาหาชั้นล่างนะคะ หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็มี แผนก ที่ Jeyupin ทำงานนะคะ ก็มี ผู้ชราหนึ่งรายนะคะ หนึ่งรายแรกนะคะ รู้สึกไม่สบายตัวนะคะ แต่สามวันแรกแกจะไม่รู้สึกว่าแกอย่างไรนะคะ แกก็รู้สึกแค่เพลียๆแต่เราไม่รู้ว่า อ่า แกติดไงคะ ทีนี้แกก็มานั่งอยู่ในห้องรวมนะคะ ห้องรวมกินข้าวนะคะ แก ก่อนที่แกจะตรวจเจอนะคะ แกก็จะไอนะคะ รู้สึกไม่สบาย เราก็คิดว่าโอเค คงเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ แต่ วันต่อมาหมอสั่งตรวจนะคะ พอเจอนะคะ ผลออกมาวันที่สองต่อมานะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกนิดนึงนะคะก็คือพอสั่งตรวจปุ๊บ คนอ่า คนไข้รายนั้นถือว่าเรียกว่าเป็นคนไข้นะคะก็คือ ปิดห้องเลยนะคะเราไม่ให้เขาออกจากห้องก็คือ ปิดกั้นก็คือเป็นเขตอันตรายนะคะ แล้วก็พนักงานก็ใส่ชุดคลุมอะไรเข้าไปตรวจ ไปหาเขาหาข้าวหาน้ำให้เขาทานนะคะคือป้องกันก็คือปิดในห้องอยู่ในในห้องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะพอผลตรวจออกมาถ้าไม่ติดก็เปิดห้องธรรมดานะคะเป็นไปมาหาสู่กันตามเหมือนเดิมนะคะ ไปกินข้าวไปนั่งคุยกับเพื่อนได้นะคะคนที่หนึ่ง ติดนะคะคนที่สองก็รู้สึกไม่สบายนะคะก็ตรวจอีก เจออีกนะคะหนึ่งรายนะคะเพราะว่าเขาสองคนนี้เขานั่งคุยกันใกล้ๆกันนะคะแล้วก็ เวลาจิบชากาแฟก็นั่งคุยกันนะคะตามภาษาคนแก่นะคะติด วันต่อมานะคะ หัวหน้าแผนกนะคะสั่งตรวจ แผนกของ Jeyupin ทำงานนะคะก็คือมียี่สิบสี่คนนะคะ แล้วผลตรวจออกมานะคะ คนชรา ยี่สิบสี่คนนั้นไม่ติดแค่สี่คนนะคะถามว่าสี่คนนั้นผ่านมาได้อย่างไรนะคะ สี่คนนั้นนะคะส่วนใหญ่ หนึ่งมีหนึ่งคนค่ะที่เคยติดโควิดรอบแรกมาแล้วเขามีภูมิต้านทานเขาจะไม่ติดและเขาก็ไม่กลัวค่ะโอเคแล้วสามคนนั้นก็คืออยู่ในห้องตลอดคือคนไม่ค่อยอ่ะ ไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครว่างั้นนะคะมีโรคส่วนตัวสูงนะคะคนพวกนี้จะไม่ติดโควิด หรือใครก็ได้นะคะที่อยู่แต่ในบ้านนะคะไม่ชอบออกไปไหนนะคะอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในบ้านนะคะโรคส่วนตัวเก็บตัวนะคะคือ สามสี่คนนี้จะไม่ติดนะคะ แล้วทีนี้ พอ คน ชราหรือว่าผู้สูงอายุที่เราดูแลทั้งแผนกนะคะติด เรานะคะ เกิดความกังวลมากเพราะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปผ่านที่ผ่านมานะคะ เราไปสัมผัสกับทุกคนเลยนะคะที่เราดูแลเพราะเราขึ้นเวรทุกวันไงคะไม่เวรเช้าก็เวรบ่ายนะคะวันละแปดชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราจะกังวลมากๆนะคะวิตกกังวลจิตตกนะคะเพราะเราคิดว่าเฮ้ย เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอแล้วเหรอมาถึงจุด ที่อยู่ในดงโควิดแล้วเหรอเราเคยเจอแต่ ใน เมืองอู่ฮั่นในทีวีนะคะแล้วก็ได้ยินข่าวหลายๆที่มานะคะ ตั้งแต่โควิดรอบแรกว่า บ้านพักคนชราทางนู้นเสียชีวิตเยอะ ยี่สิบ สามสิบ ก็ว่าไปนะคะ ทีนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆค่ะ มันรู้สึกหวั่นผวานะคะ เราก็ต้องตรวจนะคะ ก็เกิดความอยากตรวจ เพราะว่าเราจะติดไหม แล้ววันต่อมานะคะ หลังจากที่คนชราตรวจทั้งแผนกหมดแล้วนะคะ ผลออกมา วันต่อมาก็เป็นพนักงานนะคะ ซึ่งรวมตัว Jeyupin ด้วยนะคะ พนักงานนะคะ ก็คือมีเพื่อนร่วมงานอยู่กันนะคะ ทำงานด้วยกัน สิบสี่ คนนะคะ แล้วก็ติดไป เก้า นะคะ พอดีผลของเราออกช้ามากเลยนะคะ วันที่สาม เราก็เลยโทรไปที่ห้องแลบนะคะ ที่ตรวจนะคะ เขาบอกว่า negative เป็นอะไรที่ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจที่เราไม่ติดโควิดนะคะ แล้วก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ ของชีวิตจริงๆ ดีใจมากเราผ่านตรงจุดนั้นได้ แต่เราก็รู้สึกเจ็บคอไม่สบายนะคะ แต่ก็เป็นเพราะอากาศเย็นนะ เย็นฝนตกแล้วช่วงนี้เปลี่ยนฤดูนะคะ โอเค ทีนี้เพื่อนร่วมงาน ห้าคนแรกนะคะ ตรวจครั้งแรกนะคะ เจอโควิด ก็ต้องพัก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 ออกไปนะคะ พอเราถามเขาโทรหาเพื่อนนะคะ ก็คือคือแอปไปนะคะ ถามว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง พอแอปไปวันที่สองค่ะหลังที่ตรวจโควิดเจอ เขาจะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว บางคนปวดหัวนะคะ เหนื่อยไข้สูงนะคะ จะเป็นแบบนั้น อ่า แล้ว แล้วกลุ่มของเรานะคะ ที่ยัง ที่ยังไม่ติดกลุ่มแรกนะคะ ที่เหลือจากห้าคนนั้น ก็ค่อยทยอยตรวจนะคะ เออ ยังไม่มีอาการ พอบางคนมีอาการ เอ๊ะ ฉันรู้สึกไม่สบาย อ้าว เพิ่มไปเรื่อยๆ ในที่สุดนะคะ ก็ติดกันเก้าคนจนถึงวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ เหลือคนที่ไม่ติดจริงๆ แค่ ห้าคนนะคะ ห้าคนจริงๆ แต่วันนี้ Jeyupin ก็ไปตรวจนะคะ กับเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งนะคะ เพื่อความมั่นใจคือเราต้องตรวจเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันคนที่บ้านเราด้วยนะคะ เวลา ส่วนใหญ่ Jeyupin จะไม่ค่อยออกไปไหนนะคะ ส่วนใหญ่แฟนจะออกไปซื้อ อ่า ไปจ่ายตลาดนะคะ ไปซื้ออาหารการกินนะคะ และ แล้วส่วนตัวนี้ก็แค่ออกไปทำงานแค่นั้นละ เข้า เข้าบ้านทำงานเข้าบ้านนะคะ โอเค หลักการปฏิบัติตัวในการดูแลในกลุ่มผู้ติดโควิดนะคะ คือเราอยู่ในดงโควิด เราจะต้องทำไงนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ติดตามชมนะคะ เดี๋ยว Jeyupin จะมาบอกนะคะ เมื่อเราอยู่ในดงโควิดจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราต้องต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เจอกันคลิปหน้าค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Jeyupin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ